สวัสดีครับเช้านี้ก็มา เล่าเทคนิคนะครับ อีกหนึ่งวิธีในการปลูกต้นกัญชงนะครับ เป็น เขาเรียกว่าการการ training นะการ training ก็คือทำให้ ต้นกัญชงเราเนี่ยนะครับ มีการ แตกกิ่งนะ และยอดเยอะนะมีหลายเทคนิคครับวันนี้เสนอการ bending นะ หรือการโน้มต้นกัญชงนั่นเองนะครับ ในคลิปก่อนๆนะฮะผม อธิบายเรื่องการท็อปปิ้ง การท็อปปิ้งคือการตัด ตัดยอดมันนะ ผมให้ดูครั้งที่แล้วตัดยอดเราตัดยอดตรงนี้ใช่ไหมฮะ นี่ยอดเดิมเป็นแผลอยู่นะฮะตรงนี้ พอตัดปุ๊บเราจะได้เป็นสอง สองยอดอย่างนี้เห็นไหมครับ หนึ่ง สองนะอันนี้คือการครั้งที่แล้วนะ นี่คือการท็อปปิ้งนะคือการตัดยอดนะ ทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่ง bending นะพอเราได้ ยอดเยอะแล้วนะ กิ่งมันจะ ทรงต้นมันจะสูงขึ้นเนาะมันจะสูงขึ้นมันจะสูงขึ้นด้านนี้ เราต้อง เบนมันออกนะเบนเพื่อให้แสงมันลงด้านนี้ พอเราเบนออกปุ๊บนะครับ ปม ปมยอดที่อยู่ตามข้อเนี่ย มันได้รับแสงปุ๊บก็จะนะออกยอดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม ออกงี้นะครับเนี่ย อันนี้เพิ่งโน้มไปเมื่อสามวันที่แล้วเองนะ พอโน้มออกมาปุ๊บนะครับ ต้นมันก็จะรู้เลยครับก็จะ แตกออกมาตรงขึ้นมาหาแดดอันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยฮะ อันนี้ก็ขึ้นขึ้นงี้นะฮะ อันนี้ก็พยายามขึ้นอยู่อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ก็จะขึ้นเห็นไหมมันจะโค้งขึ้นอย่างเงี้ยยอด ถ้าเราไม่เบนงี้นะยอดมันก็จะไม่ขึ้นมานะมันก็จะมีแค่ยอดนี้กับยอดนี้นะเป็นต้นสูง นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ ทดลองปลูกใน แบบลดต้นทุนนะ พอเราซื้อ ดินถุงมาใช่ไหม ดินถุงมาปุ๊บเราก็ ใช้ดินถุงนะปลูกเลยแต่ว่าการปลูกด้วยดินถุงเนี่ยอ่ามันก็จะ มันก็จะประหยัดไม่ต้องใช้กระถางนะแล้วก็พับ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 นะเติมดินเข้าไป นะครับอันนี้ก็มะมะกรูดนะอันนี้พริกนะพริกก็กำลังสวยเลยก็ปลูกพริก พริกนี่ก็ดอกเยอะเหมือนกันนะ เริ่มบอกดอกเยอะนะ มาที่กัญชงเรานะฮะ พอเราเบนออกปุ๊บกิ่งก็จะเริ่มรู้นะเนี่ยฮะต้นมันก็ออกข้าง อันนี้ก็หนึ่งต้นนะครับ การที่มีการที่เรา bending เนี่ยหรือโน้มกิ่งเนี่ย มันจะเพิ่มยอดนะยอดที่ไม่โดนแดดก็จะ โดนแดดตามปมตามข้อนี้ครับก็จะ ขึ้นมาโค้งมา การมียอดเยอะๆก็คือ จำนวนดอกก็จะ เยอะตามนั่นเองนะครับเพราะว่าช่อดอกมันจะเกิดที่บริเวณยอด นะครับ อันนี้มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งก็นี่อันนี้ก็ดีไซน์ลองใส่ กระถางลองดูนะ นี่นะกระถางใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ bending เหมือนกัน นะครับสังเกตครับอันนี้คือยอดเดิมนะมันจะยอดที่ตั้งตรงผมก็ โน้มโดยการใช้เชือกฟางดึงลงหลังกับลงพื้นนะ อ่าเราก็ได้ยอดมันก็จะเอ็นขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีปมตามนี้เดี๋ยวยอดก็จะขึ้นตามนี้ อ่าเช่นด้านนี้ด้านนี้ขึ้นแล้วอ่า นี่ครับ พอพอเราเอียงโน้มมันปุ๊บก็จะมี ยอดก็จะขึ้นเป็นสองละ เดิมมียอดเดียวอ่า อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมเป็นสองยอดนะแต่เดิมมียอดเดียว อ่านะครับอันนี้ก็นี่นี่ก็เช่นกัน อ่าเดิมมียอดเดียวนะครับก็จะเริ่มขึ้นมานะนี่หนึ่งยอด นี่เดิมมียอดยอดเดียวพอเอียงปุ๊บก็มียอดนี้อ่า อันนี้ก็เช่นกันครับเดิม เดิมนะครับ มียอดเดียวอย่างนี้ พอเราโน้มปุ๊บก็มียอดนี้ขึ้นอ่า จะขึ้นตาม พอมันโดนแสงครับมันก็จะอันนี้อันนี้ก็อันนี้เริ่มขึ้นฮะอันนี้อย่างเงี้ย เดิมไม่มีนะฮะพอเอียงปุ๊บอ่าเจอแดดปุ๊บขึ้นเลย อ่าอันนี้ก็กำลังขึ้นนะมองไกลๆนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะ ยอดก็เพิ่มขึ้นจากเดิมเกือบสองเท่าอ่า การมียอดเพิ่มขึ้นสองเท่าก็คือจำนวนดอกของ กัญชงที่เราจะไปทำ ซี บี ดี นะก็จะเยอะขึ้นพูดง่ายๆว่าผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับ ตอนนี้ราคา ซี บี ดี ก็ในไทยเช็คล่าสุดสองบริษัทนะราคาเฉลี่ย ซี บี ดี ที่ อยู่ในช่อดอกนะครับ ตอนนี้ก็ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ละละเจ็ดร้อยบาท นะครับ หมายถึงว่ามีปริมาณ ซี บี ดี ในช่อดอกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คูณคูณเจ็ดร้อยเข้าไปเลย ตอนนี้เขาสตาร์ทที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบริษัทที่ผมติดต่อไป รับซื้อ รับซื้อ ดอกกัญชงเนี่ย ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดห้า สามสิบห้า ก็ สามพันห้าร้อย นะ ราคาขั้นต่ำสุดตอนนี้ราคา ซี บี ดี ที่ดอก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามพันห้าร้อย ต่อกิโลนะครับเป็นดอกแห้งนะครับ แต่ถ้าท่านมีเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยท่านก็คูณไปเลยครับ ก็ เจ็ดพัน บาทต่อกิโล นะต้นหนึ่งก็ จะได้ ดอกอยู่ประมาณครึ่งครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโล ต้นหนึ่งก็มูลค่าไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทนะครับ ต้นกัญชงนะ สามพัน สี่พัน แล้วแต่ จำนวนที่เรา training อย่างนี้นะฮะ การ train แบบนี้เราจะ train ได้ในใน ในแปลงปลูกที่ไม่ใหญ่มากนะ อ่า มีสักร้อยต้นห้าสิบต้นเงี้ย นะครับ เราก็จะใช้คนไม่กี่คนนะครับทำได้ ผมก็ทดลองทำฮะ อันนี้ก็ประสบการณ์จริงเห็นจริงนะครับ ก็มัน มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับดูไกลๆครับ ภาพมุมไกลๆเห็นไหมครับ เอาเชือกฟางโน้มไว้อย่างนี้เลยครับ เขาจะเรียนรู้ครับแล้วก็จะ อันนู้นก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เอียงกระเทเล่เลย ไม่หักนะครับทำได้เลยครับ เช้านี้ก็เรียนรู้เรื่องการ training ต้นกัญชงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการ bending นะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิคอีกเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมนำเสนอไปสองอย่างนะ มี topping กับ bending นะ ลงมือเฮ็ดนะครับ สวัสดีครับ